โอ้ยชุนมาด้วยเหรอให้ก็これ。สวัสดีครับชุนโอ้ช่วงนี้ชุน
パチ
ปวดฟันครับ แล้วเรากลับมาจากเมืองไทยเนาะเมื่อก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปเมืองไทยกับหลังจากกลับมาเมืองไทยนะ ทางการเรื่องหนึ่งนะที่บอก
เอ๊ะ パパしか鼻赤いよ。ほら。
ฮิคารุเนี่ยเมื่อก่อนอันนี้เขาคิดว่าเล่นเทนนิสไง แต่หลังจากกลับมาเมืองไทยนะ
パチ
เขาคิดว่าอันนี้
パパがいたよ。か。パチパチ。
ไม่ <laughs> เขาคิดว่าอันนี้
ไม่
สำหรับคายุง
パチ
ยุงมายุงมา
パチ
ไม่
パパ鏡に。
ฮิคารุชุนชุนชุนกำลังยุงเข้ามา ชุน
パチ
ไม่ ฮิคารุยุงทำเป็นยุงโอเคฮิคารุยุงยุงครับอีกแล้วเดี๋ยว ฉันจะไม่เตียนเดี๋ยวอีกแล้ว
<laughs>
ปาจิ
ไม่
ยายชาเย้
パパ、あと、シュがやる。
บ๊ายบายบ๊ายบาย
パパ、もう一回やる。もう一回。
อีกรอบหนึ่งเหรอ
うん。
เดี๋ยวจะパパパパ金ยังไม่บายบายอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
バイバイ。うん。
อ่ะอีกก่อน
パチ
ไม่
パパ、バイバイしてからバイ。
はいはいはいバイバイカットカット。
バイバイ。パパ、かく。